วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับมาเล่าสู่กันฟัง ในสมัยเด็กๆท่านผู้ฟังครับผมอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบ้านผมเนี่ย ทำสวนยาง อพอโค่นยางพอล้มยางเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะทำไร่ด้วย ทำข้าวไร่ปลูกข้าว แล้วข้าวไร่เนี่ยมันจะกินอร่อยมากท่านผู้ฟังครับ ผมเนี่ยจำติดจมูกเลยนะครับ รสชาติของข้าวไร่เนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยยังจำอยู่ใน ลิ้น อยู่ในความทรงจำของผมมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ กว่าจะเป็นข้าวไร่เนี่ยนะครับเราต้องเฝ้านกเราต้องคอยดูนกนะครับไม่ให้นก ลานกกุลาตัวดำๆนะครับมากินข้าวไร่ เมื่อวานเนี่ยผมเห็น ท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโน ส่งภาพนะครับการ ขยายพันธุ์ การเพาะพันธุ์ข้าวไร่นะครับที่ ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงนะครับแล้วก็มีหลายพันธุ์เลยผมดีใจนะครับท่านผู้ฟังครับผมสืบถามหา ข้าวพันธุ์ดอกพยอมเนี่ยมานานแล้ว ผมอยากได้พันธุ์ข้าวพันธุ์ดอกพยอมเนี่ยซึ่งเป็นข้าวไร่แล้วจะมีกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนกับดอกพยอมเนี่ยนะครับเมื่อวานเห็นที่ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงเขาเพาะพันธุ์ไว้แล้วก็มีหลายพันธุ์ข้าวพันธุ์หอมบอนพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยมีพี่น้องท่านผู้ฟังมีประชาชนเนี่ยสนใจพันธุ์ข้าวไร่เนี่ยถามผมมาก็มากนะครับปัจจุบันเนี่ยคนอยากปลูกข้าวไร่มากแต่ว่าไม่มีพันธุ์ตอนนี้เนี่ยเขาเพาะพันธุ์ไว้แล้วนะครับที่ศูนย์วิจัยข้าวจังหวัด พัทลุงนะครับเผื่อใครสนใจ ติดต่อสอบถามได้วันนี้เราจะไปคุยกับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงนะครับผอ.กฤษณะ สิริรัตน์นะครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับผม
ครับท่านผอ.ครับนี่คิดยังไงครับ ตรงใจเลยโดนใจเลยเนี่ยนะครับศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงเพาะพันธุ์ข้าวไร่ ที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิชาญได้ยินผมไหมครับ
ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผอ.ว่ามาได้เลยครับ
ครับผมครับผมครับครับผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเองติดตาม ข่าวอสมทของคุณวิชาญช่วยชูใจมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัตตาวินสรุโนนะครับซึ่งเป็นพี่ชายเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานกับผมมานานผมเองนี่เป็นคน จังหวัดพัทลุงอ่ะเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิด แล้ว ได้ทำงานในกรมการข้าว ก็มีความรู้สึกว่า ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงเราเป็นศูนย์หลักของสิบสี่จังหวัดภาคใต้ณวันนี้สถานการณ์การปลูกข้าวในภาคใต้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ เราปลูกข้าวไม่พอกินหรอกแต่ วิถีเดิมๆเหมือนที่ คุณวิชาได้เกริ่นนำนะครับว่าข้าวไร่หรือว่าพันธุกรรมข้าวต่างๆของภาคใต้โดยเฉพาะพัทลุงซึ่งเป็นอู่นาข้าวเดิมเนี่ยนะมีมากมายมหาศาล บวกกับมีพระราชดำรัสของเสด็จพ่อรอเก้า ที่จะ ให้ความสำคัญกับข้าวไร่รวมถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชสมเด็จพระเทพเนี่ยข้อข้อมาสานต่อพระราชดำริในการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชขึ้นมา ผมคิดว่า เป็นเป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสองพระองค์ท่านนี้ที่ที่ต่อชาวไทยเราต่อชาวภาคใต้ต่อชาวพัทลุงนี้บวกกับบวกกับ พัทลุงตอนนี้ คุณวิจารณ์ก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยว คนมาพัทลุงปีหนึ่ง ไม่ใช่แสนคนมากกว่านั้น เรามีกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ริมทะเลสาบซึ่งผมติดตามข่าวคุณวิจารณ์ติดตามข่าวของ ผู้เชี่ยวชาญทัศน์ทาวินมาตลอดว่าเรามีอาหารเหล่านี้มีปลาดุกราที่ทะเลน้อยปลาลูกเบ้มีกุ้งมีปลากี้ตังมีปลา มีหลังมีอะไรทั้งหมดเนี่ย นี่คือวิถีเดิมๆแต่ถามว่า นักท่องเที่ยวมาหรือคนที่มาบริโภคอาหารในทะเลสาบลำปำทะเลสาบสงขลาเนี่ยแหละเขากินกับข้าวอะไร ถึงจะอร่อย
ครับ
ถ้าย้อนไปเดิมๆผมว่าต้องกินกับข้าวไร่ที่ที่กินกับข้าวพื้นเมืองที่ที่คุณวิจารณ์เตือนนำนั่นแหละ ถึงจะอร่อย ก็เลยมีแนวคิดว่า หลายๆแนวทางตรงนี้ถ้าเรา ซึ่งทำงานวิจัยอยู่แล้วทำงานวิจัยอยู่แล้วไม่ได้นำไปสู่การใช้ประโยชน์ ผมมีแนวคิดอย่างนี้คุณวิจารณ์ว่าการวิจัยมีมากมายมีองค์ความรู้มากมาย แต่การนำไปใช้ประโยชน์ล่ะจะทำอย่างไร พืชพันธุ์ธัญญาหารหรือหรือกระทรวงเกษตรเรานี่เราเราไม่เป็นรองใครฮะในการจะส่งเสริมเทคโนโลยีอะไรต่างๆแต่ตลาดเราครับ
ครับ
ผมมองว่าถ้าเราสามารถเชื่อมต่อกับ ผู้ประกอบการในพัทลุงซึ่งมีมากมายนะครับแต่คุณวิจารณ์ก็รู้ทั้งรีสอร์ททั้งร้านอาหารมากมายให้เขาเป็นฝ่ายตลาด เราเป็นฝ่ายวิชาการและเทคโนโลยี
ครับ
คัดเลือก พันธุ์ข้าวไร่ที่ดีเด่น สักสิบสายพันธุ์สมมุติไอ้ไอ้ตอบโจทย์เลยว่าอายุสั้นผลผลิตดีกินอร่อยบวกกับที่เรามีอยู่แล้วที่รับรองพันธุ์อยู่แล้วอย่างดอกพะยอมอย่างดอกคาอย่างเหนียวดำหมออย่างหัวบอนของนครศรีธรรมราชอะไรเหล่านี้ ครับอีกอีกเกือบร้อยสายพันธุ์ที่เราเก็บไว้ที่เชื้อพันธุกรรมข้าวกับของดรร่วมจิตนกเขาที่ชุมพรซึ่งเป็นเพื่อนกับผมเนี่ยก็เอามามามาจัดทำแปลงที่พัทลุงแล้วก็เชื่อมต่อกับนาย่าคาเฟ่เชื่อมต่อกับ
ครับ
ทรายขาวริเวอร์อินอะไรเหล่านี้ทั้งหมดผู้ประกอบการพัทลุงมาร่วมกันว่า ถ้าเมื่อเรามีมีปันข้าวมี มีมีผลิตภัณฑ์อย่างนี้คุณก็ไปทำเมนูของคุณในการที่จะเรียกลูกค้ามาก็เป็นเรื่องของคุณเราส่วนราชการมีหน้าที่จะให้ข้อมูลคุณในเรื่องของ ข้อมูลทางโภชนาบำบัดข้อมูลทางโภชนาการข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับข้าวเหล่านี้หรือพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป ให้มันมีประโยชน์มากขึ้นให้ตอบโจทย์มากขึ้น บวกกับ บวกกับ แนวคิดผมที่ที่เขาปลูกข้าวไร่เดิมๆมาผมเป็นคนพัทลุงโดยกำเนิด จะปลูกในสวนยางสวนปาล์มแบบ
ครับ
วิถีมันเปลี่ยนครับคุณวิจารณ์วิถีมันเปลี่ยนนะ ข้าวนี่
อืม
ถ้าเราถ้าเราปลูกข้างบ้านเหมือนปักเนี่ยสักสักข้างบ้านทุกอย่างเหมือนที่เขาปลูกปลูกปลูกอ้อยปลูกกล้วยอย่างเนี้ย แล้วมีที่จำหน่ายอะเราเอาตลาดนำอะ เราสามารถที่จะ ส่งเสริมหรือชาวบ้านเขาเขาสนใจแน่นอนที่จะที่จะที่จะสร้างรายได้เพิ่มมาของเขาตรงนี้เข้าไร่โลแล้วเกือบร้อยนะครับท่านวิจารณ์
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ตลาด ตลาดต้องการมากนะครับท่านผู้อำนวยการครับ ข้าวไร่เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ แต่ว่าแต่ว่า
เหมือน
เอ่อ มันยังยึดติดกับว่าต้องปลูกในพื้นที่เยอะๆสามไร่ห้าไร่ที่ล้มป่ายางใหม่ซึ่งผมว่าบวกกับบวกกับถ้าเขาปลูกแล้ว เขาจะไปขายที่ไหนนี่คือปัญหาหลักเลยครับคุณวิจารณ์นะ
ครับ
ผมได้เชื่อมกับกับผู้ประกอบการเหล่านี้
วันนี้เนี่ยเอาที่วันนี้ท่าน
ได้เชื่อมกับ
เอาท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการวันนี้เนี่ย ให้มีข้าวไร่ที่พัทลุงเนี่ยเดี๋ยวผมขายให้เอาอย่างนี้ไหมอ่ะ ปลูกขึ้นมาแล้วผมรับ
โอเคโอเคคุณวิจารณ์
ผมรับปากเลยเอาให้มีข้าวไร่ผมผมบอกว่าเอาขอพันดอกพะยอมแล้วกันเอาข้าวหอมดอกพะยอมปลูกข้าวหอมดอกพะยอม
กับกราบขอบพระคุณครับ
แล้วผมขายให้เองผมขายให้หมดเลยเอาให้ปลูกขึ้นมานะครับ
กราบขอบพระคุณครับคุณอาจารย์ตอนนี้
ผมจะให้
เดือนมกรานี่ผมจะจัดงานเกี่ยวข้าวตั้งเหนียวดำหมอตั้งดอกพะยอมที่ผมปลูกไว้สี่ห้าไร่ที่ที่ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงนี่นะ
ครับ
ประชาชนคนไหนผู้ประกอบการพี่น้องที่สนใจจะเอาข้าวไร่ปลูกมาเก็บเอาไปได้เลยครับเอาเก็บไปได้เลยฮะ ผมจะใช้ช่องทางสื่อทั้งนู้นผู้ชาทั้ง
ผมเหมาหมดเลยฮะไร่นั้นท่านผอ ท่านผอห้าไร่นั้นผมเหมาหมดเลยข้าวดอกพะยอมเหมาไหมครับ
อะไรครับ ต้อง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 อย่างนี้ก่อนนะคุณวิจารณ์ต้องอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นนะตรงนั้นไม่ต้องห่วงฮะถ้าถ้าสมมุติว่า พี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ก็แล้วแต่เขาสนใจจะปลูกสนใจโครงการนี้ปลูกข้างบ้านแล้วไปขายโลละเจ็ดสิบแปดสิบมีผู้ประกอบการรับซื้อให้เขาได้ปันไปก่อนนะให้เขาได้ปันตรงนี้
ครับ
ผมจะตามต่อเนื่องสามปีห้าปีกำลังเขียนโครงการวิจัยขอประมาณมา
อ่า เอาอย่างนี้ ท่านผอท่านผอครับแสดงว่าแสดงว่าข้าวพันธุ์ดอกพะยอมนั้นเนี่ยจะไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
ที่จะเกี่ยวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวเนี่ยจะไว้เป็นแม่พันธุ์เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการพันธุ์ข้าวไร่หรือว่าพี่น้องประชาชนต้องการพันธุ์ข้าวไร่พันธุ์ดีพันธุ์ดอกพะยอมพันธุ์หอม
เหนียวดำหมอ
บวบเออพันธุ์อะไรก็ตามเนี่ยเหนียวดำหมอเนี่ย
ครับผม
ให้ให้ชาวบ้านเขาดำเนินการอย่างไรต้องทำอย่างไรครับ
ผมผมวันจัดงานเนี่ยผมจะประกาศผ่านสื่อมวลชนต่างๆทั้งคุณวิจารณ์ช่วยชูใจทั้งหนูนุ้ยคุยข่าวหรือส่งหนังสือเชิญว่า ให้แจ้งพี่น้องประชาชนที่สนใจเขาไปเก็บเกี่ยวได้เลยครับไปเก็บเกี่ยวได้เลยฮะ ไปปลูกคนหนึ่งครึ่งไร่ห้าโลสิบโลนี่เขาเขาสามารถจะมีพันธุ์เหมือนที่คุณวิจารณ์บอกว่าเขาสนใจคุณวิจารณ์สนใจดอกพะยอมแต่จะหาพันธุ์ที่ไหนล่ะ ตอนนี้เรามีครับเรามีแล้ว แล้วเรากำลังจะขยายต่อในในการผลิตพันธุ์ที่ที่ที่ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงจะเพิ่มพื้นที่มากยิ่งขึ้นในการผลิตพันธุ์รองรับความต้องการของ
อืม
พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกรองรับผู้ประกอบการที่จะทำตลาดรองรับอะไรทั้งหมดครับผม
ครับผมนะครับก็ ต้องชื่นชมนะครับทางท่านผอ.ด้วยนะครับทางศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อติดตามไปเป็นระยะระยะแล้วก็จะช่วยประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะนะครับท่านผอ.ครับวันนี้ขอบคุณมากๆท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับคุณวิจารณ์ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับนะครับท่านผู้ฟังครับ นี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเรื่องของ ข้าวพันธุ์ดอกพะยอมเรื่องของข้าวไร่เรื่องของข้าวพันธุ์ดีข้าวพันธุ์หายากจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับของภาคใต้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นแนวคิดที่ดีนะครับผมว่า หลายภาคส่วนของจังหวัดพัทลุงน่าจะมาช่วยต่อยอดนะครับเรื่องของ การให้ข้าวที่เป็นอัตลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับได้ไปขายในแหล่งท่องเที่ยวในร้านอาหารต่างๆให้เป็น เขาเรียกว่า จุดขายอีกจุดหนึ่งของจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีข้าวสังหยดแล้วต่อไปก็มีข้าวดอกพะยอมมีข้าวไอ้โน่นนี่นั่นที่ เป็นข้าวไร่เป็นพันธุ์หายากเนี่ยนะครับก็ ฝากนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญ ทัศทาวินสารุโนช่วยสานต่อช่วย ต่อยอดด้วยนะครับเรื่องนี้เรื่องดีครับผมเองสนใจแล้วผมก็มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังทุกๆท่านรวมไปถึงคนสตูลคนสงขลาเนี่ยสนใจข้าวไร่นะครับ